ขยะขยะอยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตามพื้นเรียราด รีบมาเก็บรีบมาเก็บจะสะอาด พวกเราช่วยเก็บกวาดให้สะอาดให้สะอาด
คือไรนะ
ทำไมขยะเยอะอย่างนี้ล่ะ เรามาเก็บกันดีกว่า
ทำไมขยะเยอะแบบนี้เนี่ยแล้วโรงเรียนจัดการบริหารยังไงนะ
ไม่ดูหรอ โรงเรียนเราเก็บขยะก่อนเข้าแถวตอนเช้าและหลังพักกลางวัน
ถังขยะสีน้ำเงินหรือถังขยะทั่วไป เป็นถังขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น โฟมถุงขนม พลาสติก
ถังขยะสีเขียวหรือถังขยะเปียกเป็นถังขยะที่สามารถย่อยสลายได้ เช่น อาหาร กิ่งไม้ ใบไม้ ผัก
ขยะสีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิล คือถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดน้ำ แก้วน้ำ เศษเหล็ก กระดาษ
ขยะสีแดงเป็นถังขยะอันตรายและติดเชื้อ เช่น แบตเตอรี่ ยาฆ่าแมลง สเปรย์ และแมส
นอกจากถังขยะสี่ประเภทแล้ว โรงเรียนของเรายังมีหลุมขยะเปียก ที่เอาไว้ใส่เศษอาหาร และเศษผักและผลไม้อีกด้วยครับ
กำลังทำอะไรคะ
กำลังแยกขยะค่ะ
แยกขยะเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
เอาไปขายธนาคารขยะค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักนวัตกรรมเครื่องบีบอัดขวดน้ำพลาสติกด้วยแรงกดในแนวดิ่งกันก่อนเลยนะครับ Go!
ต่อไปจะเป็นการสาธิตขวดน้ำพลาสติกขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
สาม สอง หนึ่ง ลุย เดี๋ยวเราพาไปดูธนาคารขยะเรียนกันเลย
เรามีผู้เชี่ยวชาญพาไป ไปกัน
Go! และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนเทศบาลเมืองสุโขทัยของเรา
เพราะพวกเราใส่ใจสิ่งแวดล้อม